จ้า
เห็นคลิปสั้นแล้วกูหมั่นไส้ อันนี้ทรงสกินเฮดมึงนะหลัง
เนาะ สบายดีพี่น้อง ผัวสาวเอื้อยบอก
ฮะ
ผัวสาวเอื้อยบอก
ผัวเอื้อยมาซะบ่
ตัดผมนำกันเลยนะ ลาวตัดก่อน ลาวเอาทรงนี้มันจั่งเท่ลาว
ผัวเอื้อยก็ทรงนี้บ่
แม่นบ่ ทรงสั้นกว่านี้ คือทรงทูบอก
เมียมึงเห็นแล้วนี่
เห็นแล้ว ไปตัดนำกัน
แต่เมียถิ่มไปแล้ว
แม่น ลูกโตมา
คันมาละถิ่มผัวไปโลด เมียก็ได้
สบายดีป่าลุง
สภาพ มึงคือเฒ่าแท้บ่
จัก
ฮะ
มีในนี้เฮาเฒ่ากว่าหมู่เนาะ
บักเฒ่ามึงเอ้ย บ่ได้ป่วงบ่ บ่ได้ซึงลึงซึงลิงบ่มื้อนี้นะ
บ่
มื้อนี้ไปเบิดมื้อนะ
บ่
แนวใดจั่งว่าเมียมึงจั่งว่าไปเลยนะ กูบอกเมียมึงว่าแนวใด
บ่จ้ะ ให้คุมซุมเฮา
อ๋อ ก็คือบ่อยู่
บ่
เบิ่งดูพี่น้อง บอกว่าอีแม่ อีแม่คุมเขาเด้อ
ผัวใหม่บ่จ้ะ เขาบ่น้ำลายเลยเนาะทิว ลูกก็โทรมาอีกได้ ปานนั้นบอกข้อยสิเมือเบิ่งงัวก่อนเด้อ เพิ่นว่า
ฮะ
ข้อยสิเมือเบิ่งงัว
โทรเข้ามาเฟซอันเพิ่นน่ะ
บ่ เพิ่นมาบอกนี่ เพิ่นก็ไป
บ่ ลูกเพิ่นโทรเข้ามาในเฟซเพิ่นน่ะบ่
แม่น
โทรมาว่าแนวใด
ฮัลโหลบ่
เจ้าอยู่ไส
เจ้าอยู่ไส เฮาก็ฮัลโหล เอ้า เอ้า เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนโทรศัพท์กัน
เอ้า
จีโน่บอกให้เฮาวางปุ๊บ
เอ้า
โอ้ เกือบจะถึกด่าเลยเด้พ่อ
บ่
จีโน่ว่ะ ก็แม่นความเด้
แต่นั่นก็เหตุ สิเอาไปก็บ่เอาไป ลีลา ค่ำมาแล้วก็ถิ่มผัว เฮ้ย เมือกินข้าว เมือกินข้าวกับลูก แม่อุดมสมบูรณ์ แม่นั่น แม่อุดมสมบูรณ์ ไป โอ้ ย่างไปถ่ายคลิปอยู่พู้น สูไปเอาตาหน่างมาอ้อมฮั้วเป็นหยังสู
อ้อมฮั้วได้
บักพริกนี่เด้ บ่ ไปม้างต้นนั้นเด้ เพราะว่าหยัง เพราะว่ามันมีฮอยกัดนี่ สงสัยแบ้ <coughs> สงสัยแบ้กิน แบ้แน่นอนมากิน
เด้ หมากพริกเขียวเลย
นั่นแหละ มันถืกอันนั้น ปะ ปะ ออกพู้น ลำไย อ้าว นึกว่าจะตาย ยังอยู่
จับ จับอยู่
บอกว่าอีแม่อยู่ ลูกบ่อยู่เลย อยู่คุ้มเขานี่เด้อ
นั่นต้นหมากกะทันเฮารอดเซย เห็นบ่
เฮาบ่
มันก็ง่ายรอด
เฮาบ่มาใกล้
ต้นกล้วยก็รอด ปลูกตำอิดกะ
ชีเป ชีปา
ปลูกไปก็รอด
อยากได้ต้นมะพร้าวมาปลูกเดี๋ยวนี้ หากยังบ่ทันมีงบอยู่
ต้นมะพร้าวเตี้ย
จักล้านหนึ่งนี่นะ งบ
เอาต้นมะเกี้ยงมาปลูกบัดนี้
จัก 10 ต้น
ต้นมะเกี้ยงมาปลูก
10 ต้นน้อยๆ อันนี้อ้อย เฮาเอามาจากน้องดาว มันหวานอยู่เด้
ฮากมันไหนหลัง นี่หลังฮากมันนี่หลัง เห็ดเฟืองออกไปจ้ะ
เขี่ยดูเห็ดเฟืองเนาะ ไปเซย เฮาบ่ห่วงฮอดลูกฮอดผัว
เจ๊เว้ย
บ่ได้สนใจอีกว่าผัวสิกินสิอยู่จั่งใด
อยู่ นี่
เห็ดเฟืองดอกเดียว
นี่สองดอก
มันเน่า มีดอกเดียวแล้วดอกหนึ่งมันเน่า
นี่
สองดอกนี่
ไข่มันอยู่วางนี่
นี่มัน
โดดน้ำ
สุยามัง
เราจะไปโดดน้ำกันนะฮะ
ฮู้แล้ว ฉันรู้ละ ฉันจะมาทำที่นี่
ทำอร่อย
ฉันจะทำบริเวณนี้
เราจะไปโดดน้ำตีลังกากันนะ
นมจะเป็นใหญ่ กำอยู่เบิดมื้อ
เฮาก็นอนหลับอยู่เบิดมื้อ เฮาก็ได้
สูเฮ็ดหยังแหน่มื้อนี้นะ กูบ่อยู่เนาะ
นอน
ขึ้นไปในห้องอันเด้ อยู่ รู้จักอยู่บ่
อยากขึ้นไปเอาหมอง
บ่ เข้าไปเฮ็ดกัน
เฮ็ดกันกับไผ
เฮ็ดกลางเว็น เฮ็ดบักโดน
กับไผ เออ ห้องว่าห้องเฮานะ
โอ้ ฉี่แล้วจั่งได้เมือเมียน่
ะ แม่น ลงมาอีก เพิ่นค้นหากะแจรถในถุง เพิ่นลงหน้าลงหลังเด้ เฮาถือ อยู่ถุงส่งจะบ่ ลุกขึ้นมาเอาอีก แล้วก็ลงมาอีก
เป็นบ้าแฮง
เอาโทรศัพท์เบิ่งในจีโน่ ความแพงผัว อยากให้ผัวเล่น เอาโทรศัพท์ให้แล้วก็ขึ้น มันลูกโทรมาเด้ จีโน่บอกวางไว้ วางไว้
เจ้าก็คงบ่ว่า ฮัลโหล ลูกสาวเจ้า
ฟังเบิ่ง
เจ้าว่าลูกสะใภ้เฮ็ดหยัง
ลูกชายแหละโทรมา
เจ้าบ่ เฮ้อ หยัง เจ้าก็บ่
ย่านเขาปล่อยเขาด่า
วางปั๊บเลย วางปั๊บเลย ตัวใครตัวมันนะ สถานการณ์
ยามกลางเว็นน่ะก็ขึ้นไปห้อง
แม่น ไปฉี่กัน
แทนที่สิ
เมือบ้านแล้วได้เอาอันอีหยังเมือให้แม่ใหญ่เลย แม่ใหญ่ก็นอนโซ่
เอ้า
มากะลังอัน นอนพักผ่อนบ่จัก ยังได้เว้าก็บ่มีแฮงเว้า
ลาวอยู่กับไผ
อยู่กับอีแม่ อีพ่อ อีพ่อยังบ่ทันมาแต่นา
ก็คือสรุปแล้วแม่กับพ่อมึงน่ะเฝ้าย่ามึงอยู่เดี๋ยวนี้นะ
แม่น
เอ้า ลาวกลายเป็นผู้ป่วยไปเลยบ่ หรือจั่งใดเดี๋ยวนี้นะ
แม่น
แม่นบ่จักแล้ว สมองบางนี่ก็บ่ทำงานอีก
เฮายังบ่ทันเมือเบิ่งซ้ำ เมือตอนน่ะกับเมียเห็นลาวนอนะ
โอ้ กับเมียเฒ่ามึงน่
ปากกับปากแฮงบ่ได้ ปากหักคอ
กับเมียเฒ่านางเหี่ยวมึงนะ
แม่น ถ้าลาวมาจะฟังลาว
สิมาอยู่ติ
หมากไขลังอักเสบหรือบวม
โทรไปแม ใส่โทรศัพท์นะ บอกเมียข้อยมาหาแหน่ อ้าว ไผโทรเข้ามา มึงก็โทรกลับไปหา บอกเมียข้อยมาหาแหน่ วันนี้ข้อยคิดฮอดเมียข้อยแฮง
บ่ บ่กล้า
ใจข้อยสิหลุดสิขาดแล้ว มาตัดผม โทรไปโลด
ตัดทิว ผมยาวเลย
บ่ เดี๋ยวกูหาทรงมันก่อน
สกินเฮดนะ
สกินเฮดมันสั้น
เอื้อยนั่นเนาะ
เดี๋ยวเบิ่งก่อน มึงคือบ่ตัดแบบนั้น ไปตัดจั่งแบบนี้
ลาวซี้ให้เอาทรงนี้
โอ้
ตัดทรงแบ่ง
มันเป็นบ้าคัก
ก็เลยเอา
ทรงนี้
กูบอกว่าให้สกินเฮด มันจั่งเป็นตาแพง
หลัง
ลาว FC ว่าเจ้าเขาเบิ่งนี่หลายคนเลยล่ะ
เอ้า
ทรงนี้ควายนะ
ตัดโลดทิว
เอา มันแหว่ง มันแหว่งออกมาเลย หลัง
ของน่ะมึงเอาเมือเรียบร้อยบ่
แม่น
มาม่าปลากระป๋องเท่าใด
อยู่บ้าน แม่น
เออ เอาเมือนี่แม่นบ่
แม่น
กูว่ากูสิบอกมึงอยู่ว่าเอาเมือนี่เด้อ เพราะว่ากูฮู้ว่าแม่มึงอยู่นี่เด้ กูคิดว่ามึงสิเอาเมือนาพู้นซั้นดอก
เอาเมื่อนี่พอดีเราอยู่บ้านเลยอีแม่
อืม
เราอยู่ในเฮือน
อืม
แม่ใหญ่บ่สำบายเรา
อืม
นั่งเว้ากันเฮิงเติบจังเฮาจังได้ชวนเราไปอันตัดผม
อืม ตัดผมมาแล้วเซิงกันต่อ
แม่
โอ้
ขึ้นมาในห้อง
อย่าไปหาเซิงกันดูหลายในเรือนกูนั่น ตะนาวสู อ้าว ด่าแม่กูอีก ก็ไปเซิงกันอยู่ป่าพู้
บ้านก็ดี
เออ สมสู่กันอยู่ป่าโลด เฮ็ดปานคือสัตว์นี่นั่น
ตอนแรกกระตูกะลี
อ๋อ
ถ้าได้ก็มีเนาะเพิ่นว่า
วันนี้บ้านกะลีแล้ว
โอ้
หลัง
ถ้าได้ก็มีไม่สิบ่เข้า
เจ้าต้องปลุกตูบหน่อยอยู่ต่างหากซ้ำนี่
ฟังเด้
เนี่ยนี่สิปลุกแต่นี่แหละ
ชิมเจ้าก็อันนั้นโลด เบิดคืนจะแจ้งโลดชิมเจ้าก็
ปลุกตูบซ้ำนี่ <laughs> สองสามซัด
เออ พู้นแหละก็ขึ้นไปอยู่พู้น
เจ็บเลย
ขึ้นไปอยู่สูงๆแบบนั้น 4 เมตร แต่เน่ามึง
หาแนวอ้อม